สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพี่สอนน้องเรียนนะคะ วันนี้มาพบกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรื่อง a กับ an นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้กันก่อนนะคะว่า a กับ an เนี่ยคืออะไรและมันใช้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ซึ่ง a นะคะ a หรือ an เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นคำที่เอาไว้นำหน้าคำนาม แต่เราจะมาดูคำว่า a กันก่อนนะคะ a เนี่ยมันจะใช้กับเฉพาะคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ หรือออกเสียงพยัญชนะเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เพื่อความเข้าใจค่ะ เช่นคำแรกนะคะ เอ่อ เป็นรูปรถยนต์นะคะ เราพูดว่า car ใช่ไหมคะ ทีนี้ car เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว C C เนี่ยเราถือว่าเป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่า a มานำหน้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ bird นกนะคะ เอ่อ เราจะเห็นได้ว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว B B เนี่ย เอ่อ มันเป็นเสียงของบอใบไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นพยัญชนะ ออกเสียงพยัญชนะ เพราะฉะนั้นคำนี้เราจึงต้องใช้ a หรือ an คะ ใช้ a ค่ะ เหมือนกับคำนี้ค่ะ คำนี้คือ flower flower for fun ขึ้นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น for fun คือเป็นตัวพยัญชนะ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เราจะออกเสียงคำนำหน้าคือ a หรือ an คะ คือ a นะคะ คือ a flower ต่อมานะคะ an an นะคะ คือการใช้ an การใช้ an เนี่ย เราจะใช้นำคำหน้านำหน้าคำนามเหมือนเดิมเลย เพียงแค่มันจะใช้คำคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ สระเราก็จะมีอยู่ห้าตัวคือ a e i o u นะคะ หรือคำนามที่ออกเสียงด้วยสระนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างคำแรกนะคะอันนี้อ่านว่า egg นะคะ เห็นได้เลยว่าตัวแรกที่ขีดไว้ตรงเส้นสีแดงนะคะ มันเป็นสระนะคะ สระมีห้าตัวคือ a e i o u นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ a หรือ an คะ ใช้ an นะคะ ต่อมาจ้า อันนี้ orange orange ขึ้นต้นด้วยตัว o o เป็นสระอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอบง่ายๆเลยคือใช้ an นะคะ an นะคะ คำนี้ค่ะ อ่านว่า ice cream คำที่ขีดเส้นใต้ตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัว i i เราถือว่าเป็นสระ เพราะสระมีห้าตัวคือ a e i o u นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ a หรือ an ตอบได้เลยว่าใช้ an นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องการใช้ a ใช้ an ไม่ยากนะคะ ทวนนะคะ การใช้ a ใช้ an เนี่ย มันใช้คำนำนำหน้าคำนาม ซึ่งการใช้ a ได้นะคะ จะต้องเป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะเท่านั้นนะคะ ส่วนการจะใช้ an นะคะ ก็คือจะต้องเป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ สระมีอยู่ ห้า ตัวคือ a e i o u นะคะ และคำนามที่ออกเสียงด้วยสระนะคะ ค่ะ น้องๆก็ทบทวนกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องพี่สอนน้องเรียนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ